หอการค้าจังหวัดสงขลายอมรับการจัดตั้ง Entertainment Complex หรือคาสิโน แต่หวั่นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสังคม แนะสภาปฏิรูปแห่งชาติเคารพเสียงของประชาชน เจ้าหน้าที่นำสำนวนคดีค้ามนุษย์ไปแถลงรายละเอียดที่กรุงเทพมหานคร ก่อนจะส่งมอบให้กับอัยการพิจารณา ขณะผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดีนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า คน สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการและแรงงานต่างด้าวเพื่อสร้างความเข้าใจลดความขัดแย้งทางสังคม ติดตามทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างกับทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันสุภาวดีบุญมีและคุณกฤษกันชัยบัวดำค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาวดีครับครับผมช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดมีคำคม
สวัสดีค่ะ ค่ะ อืม
มีข้อคิดหรือว่ามีคติดีๆคำขวัญ
คำ ใช่
นะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดก็สามารถที่จะส่งมาได้นะครับที่ฝ่ายข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาส่งมาเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นข้อคิดให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ส่งมาไม่ส่งเปล่าได้ของที่ระลึกกลับไปด้วย
ใช่ ใช่ได้ของที่ระลึกก็คือร่มสวยๆของเรานะคะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นร่มที่สะดวกสบายมาก สามารถพับเก็บได้ แล้วก็ช่วงนี้เหมาะด้วยเป็นช่วงของหน้าฝน
ครับผม
หนึ่งไปรษณียบัตรต่อหนึ่งคำขวัญ แล้วก็ต่อหนึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ
อืม ใช่